สวัสดีนะครับ วันนี้ มีงานไม่ชมหนึ่งลำนะครับ เป็นปืนศูนย์ชิงชันครับ ศูนย์เนี่ยเป็นของช่างวสันต์นะครับ ปีก CNC 55 เซน ช่วงชักลำนี้จะเป็นชัก 70 ปีก CNC 55 เซนทิ้งปลาย 45 ครับ ลำนี้ว่างนะครับ ปิดท้ายสแตนเลส เงาๆนะครับ แกะ checker สองด้านนะครับ ก็ ปิดตูตรงศูนย์ให้ด้วยนะครับ ลำนี้ ท่านไหนสนใจปืนศูนย์ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ลิงก์เพจใต้คลิป ก็จะมีเบอร์โทรนะครับ สะดวกทางไหนก็ติดต่อเข้ามา สอบถามพูดคุยได้ครับ พร้อมส่งนะครับลำนี้ครับ ไม่มีเจ้าของนะครับ ด้านหนึ่งนะครับ สนใจทักเข้ามาได้นะครับ เข้ามาชมแล้วก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ